เออ
ไกลติลูกเสีย
ไปทางไหน
นั่นนั่นมาให้สวรรค์
เออ อ๋อ
มึงไปไปบัดนี้มึงผ่อนละ
เออ เออ
แล้ว
อ๋อ
แล้วแค่สิลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะอันนี้ไม่ไฟมากวดนี่
ใส่ละก้อย
นั่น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 
เออ
อ๋อเบิ่งน้องน้ำเพชรกับมีน้ำโบบัดนี้ใส่ไม่เดียวหน่อยกับมีตีละตัว เออน้องน้ำเพชรเสียใส่อีหยัง
หัว
หัวหัวหัว
เปลี่ยนเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนทาง
อ๋อ
มึงกับเบิ่งเทวดาได้ไหม
ว่า
มึงเสียแบบ
ว่าไปเห็นเทวดานะ
พอมึงเสียแบบเทวดาสิลงมาหาเขาสิ
อันนี้เนี่ยเนี่ย
เออ
อวยออกมา
อ่า
เอาไว้สักที
ไม่เห็น
บ่ได้เอา
บ่บายซื่อๆก็ได้ดอก
วายก็ได้เอายันเกียดยันนั่นเออเอาไป
เอาแต่เอาแต่สงน้ำเทียนนึงนั่นละ
นี่คนไหนดอกแต่ขันเขาไปบอกก็สิเอาอยู่
แม่ใหญ่นี่ก็ตลกอีกแล้ว
ลุงนะคะหยิบได้นะคนละนิดคนละหน่อย
อ้าว
อันนี้ก็ใหญ่ลงในหันตัวเนาะใหญ่เอาใส่เอาแขนเอากระดูกแขนกระดูกหยังอย่างละชิ้นละเดี๋ยวเต็ม
อ่ะพี่มายืนถ่ายต่อ นั่นแหละยืน
กระดูกหัวได้แล้วกระดูกหัวเอาลงแล้ว
<laughs>
เอา
ได้แล้ว
การเดินก็ยึดได้ไป
เดี๋ยวคนว่าไป
<laughs>
บ่ยังยังใส่ยังไปหาเรียกเอารถนี่ดิขาใส่ไปนี่
โอ้ย
ขาดูขาดูแขนแขนใส่ให้เต็มหมดนะ
เอาไปผู้ใดมาเห็น
มาเร็วมาเร็ว
ใส่กัน
มันผู้ใดล่ะ
เอาเก็บเอาคอน่ะ
เอาคอใส่นี่
เออคอน่ะคอก็รอ
เนี่ย
คอแขน
เอามาอยู่น้ำโขดเลยเด้อคอเอ้ย
เอาผู้นั้นหยิบผู้นี้หยิบไป
ไม้ไผ่เด็ก
เอาหยิบใส่
ล่ะ
สี่คน
เออบ่หยิบแบบเอาหยิบหยิบหยิบมาใส่นี่หยิบโอ้ยเก่งหาย
เออ เออ
ลูกว่าเก่งจังใส่ให้เต็มเลย
ๆเอาไอ้หน่อยใส่ละไป
ได้ยัด
เอาอีกว่า
มันสินั่นเขาเอานั่นที่ลงไปหัน
เต
กระดูกแม่นบ่
ตอนนั้นที่ศิลา
ฝังเลยครับ
เอาฝังที่เดียวนี่
เดี๋ยวฝังดินหรือสิ
สิเทลงในหันแล้ว
ก็พ่อป่าขาวใส่ไว้
พ่อปลาขาวยัดลงหันไหมล่ะ
มาพี่เสียงเฮ็ด
อันนี้
ได้บ่แต่เบิ่งก่อน
ครับ
ได้เด้
อันนี้ฝังดินสิ
ฝังตอนนั้นที่ศิลา
ใส่ได้อยู่ดอกเสียงหลายอยู่
โอ้ยหลายหลาย
หลาย
อยู่เอามาใส่แล้ว
เอาเอาเอาผ้าผ้าขาวลงก่อนแล้วก็ที่ว่าเขาเอาอันนี้มามาใส่เออเออนั่นล่ะ
เดี๋ยวทำนี่ล่ะชีวิตมนุษย์ น้ำยังพ้นมา
โอ้ย
เทลงโลดพ่อปลาขาวใส่
ใส่กันใส่กัน
ใส่แล้วบ่มีโกดใส่บ่
ได้ได้
ได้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 
โอ้เลิกอยู่ใส่ไรก็จอมคนเป็นคืนนี้กูเด้เนาะอันนี้ก็เออเอาใส่อันนี้
อ้าวอีพอเลยไปอยู่กับ
อยู่น้ำกันแล้วกับแม่ไง
แต่เบากีฬานี่กับลูกอยู่นี่ล่ะ
อ่า
มันขี่รถมาน้ำไฟ
เออไปไงเอ้ยน้ำลูกน้ำหลาน
เรียบร้อย
จะปีใหม่สงกรานต์ก็เอาพวงมาลัยมา
ฟอง
เอานี่คือการฉลองอัฐิเด้อบัดนี้คุณก็ทำแล้วฉลองอัฐิให้ลูกหลานทุกคนนี่มีความเบิกบาน
ครับ
ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งคนไหนคนหนึ่งก็ได้
ให้ได้โชคได้ลาภกันทุกคน
หาเงินหาทองให้ลูกหลานร่ำรวยทุกผู้ทุกคนเด้อที่แม่คือกันล่ะเขากีฬาคือกันล่ะ
ขอให้ถูกหวยถูกรางวัลนะคะ
ตาย
นี่
เราบอกวางสิอีพรน่ะมันจังค่อยมีกี่ที่จังค่อยยั้งเด้อ
เออ
มื้อนี้เบียร์ก็กินบ่หมดเอากลับบ้านไปขาย
ลูกหลานพากันมานั่งท้ายลูก
ใช่ล่ะเจ้าของเบียร์
นี่แล้วมานั่งเนี่ยเป็นแถวกันนี่ค่ะ
เอาเสียยายใหญ่เสียอยู่ใส่เสียที่เหลือ
โอ้แต่ต้องแก้เสียที่บอกก็หันแก้
เออ ต้องแก้เสียออก
ใส่เสียเทียมเอาเสียแค่นี้ออกบัดนี้หมู่ผู้เฒ่าก็เชิญนั่งบัดนี้หมู่ลูกหลานก็